เอาออกเลย ให้ท่านอยู่ตรงนี้เลยไม่เอา
ค่ะ
คือแม่นี่ถอนทิ้ง
เกิด เออ เกิดพร้อมกันกับ ลูกชายนั่นเลย
อาจารย์
อืม พร้อมกันกับอาจารย์
อาจารย์
คือต้นโพที่อยู่ข้างหลังแม่นี่ใช่ไหม
อืม
จ้า
แสดงว่า
คะเกิดพร้อมกันกับอาจารย์
จ้า
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเนาะ อาจารย์อายุสามสิบเอ็ด
จ้า
เด้นี่
จ้า
เกิดพร้อมกันกับอาจารย์แซมโตมาด้วยกันกับต้นโพใช่ไหมเนี่ย
จ้า จ้า
อ๋อ
ที่แม่จำได้นะ
ขึ้นเองนะแม่ใช่ไหมคะ?
จ้าขึ้นเองตอนแรกขึ้น ยายก็บอกว่า ถอนทิ้งยายทวดนะตอนที่แกยังไม่ท่านยังไม่เสีย
จ้ะ
จ้ะ
อืม
เห็นว่าแม่ก็บอกว่าชาวบ้านเขาว่ามีต้นโพไว้ในบ้านจะอยู่ไม่ได้ยันแม่
จ้าใช่ใช่ใช่
แม่ก็เลยถอนทิ้ง
เออแม่ก็เลยว่าจะตัดทิ้ง ตอนนี้มีพระองค์หนึ่งท่านบอกว่าอย่าไปตัดมันที่ตัดทิ้งไม่ไว้นี่แหละ ให้จะยกศาลให้เขาจะดี ก็เลย
อืม
ค่ะ
พอดีลูกจานนั่น ถูกเลข เขาเลยไปซื้อศาลพระภูมิให้ท่านได้มาอยู่
ค่ะ
อืม
เห็นว่าทุบเป็นล้านเหรอแม่ตอนนั้น
เออตอนนั้นได้เป็นล้าน
โอ้
ได้สร้างบ้านด้วยเห็นไหมนั่น
ค่ะ
ได้เป็นล้านเลย
จ้ะได้สร้างบ้านสร้างอะไรด้วยก็ เอฟ ซี ก็ส่งมาด้วยอะไรด้วยช่วยกัน
ตอนนั้นยังไม่ดังยังไม่ได้ไม่ได้เอา YouTube ไม่เอาอะไรนะแม่นะ
ยังไม่ออกสื่อเนาะจ้ะ
ยัง
ยังเลยไม่ออกสื่อเลย
ยังไม่ออกสื่อ
อยู่เฉยๆ
ค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้บ้านก็ได้แต่บ้าน
นี่ที่มาที่ไปที่มาของต้นโพเกิดพร้อมกับอาจารย์แซมนะแม่นะ
จ้า
เกิดพร้อมกัน ต้นโพเงินล้านตัวแม่เนี่ย
เออต้นโพเงินล้านต้นโพเศรษฐี
ต้น อ่า ต้นโพเงินล้าน ต้นโพเศรษฐี
จ้าเศรษฐี
เห็นอาจารย์บอกว่า ออกศูนย์เก้าเนี่ยอาจารย์ก็มาโคตรงนี้ด้วยใช่ไหมมาบนตรงนี้ด้วย
จ้าบนไว้อยู่ด้วย <laughs> วันอาทิตย์จะมามาแก้บนเด้อ
วันอาทิตย์ที่สี่นะครับเด้อ
เออ
ใครจะมาจุดธูปต้นโพต้นนี้ก็มาได้วันอาทิตย์นะครับพี่
จ้าวันอาทิตย์
ใครจะได้เงินล้านเหมือนอาจารย์ก็มาจุดธูป
จ้าไป ก็ไปที่บ้านนู้นก่อนแหละเดี๋ยวแม่จะพามาที่นี่ถ้าใครจะมา
พาเดินมาแม่
เออเดินก็เดินไหนจี้รถมอละเนาะ
รถมีที่จอดในเต็มหมดเลยแม่นี่
ค่ะ
เออ
โอ้โหที่
อืม
รถจอดไว้ที่วัดครับ
แล้วก็เดินมาบอก
เดินมาโอ้
ถ้าเอารถเข้ามาก็เข้ามาไม่หมดครับ
เยอะมากเลยเนี่ยยาว
เยอะมากครับ เอฟ ซี ไหนจะรถ
บอก
เอฟ ซี ไหนจะรถแอดมินอีกครับ
โอ้
งั้นก็เอาแต่รถเอ็ม เอฟซีเดินโอ้ยเดินเดินด้วยกันเลยนะ
อืม
เห็นแม่ตอนเลขที่จะออกแม่อธิษฐานยังไงนะแม่เล่าให้ฟังไหม
นะ
ก่อน
แม่บอกว่าสาธุให้เลข
เนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าให้ออกตรงๆเด้อลูก ลูกจานจะได้ระบือลือชาอีกครั้ง
ค่ะ
อื ม
เออ
อ๋อ
ก็มาเต็มๆเนาะครับเนาะ
สรุป
จ้าตื่นเช้ามาแม่ก็ไปจุดธูปตรงพระอิฆเนศก็
มาเต็ม
ค่ะ
บอกแล้วก็เข้าไหว้เจ้าปู่อยู่ข้างใน
ครับ
ค่ะ
บอกอีกว่าให้เลขตรงนี้ให้เข้าตรงๆเลยเด้อว่างี้
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะเป็นลมด้วยใช่ไหมแม่นี่?
จ้า มันจะช็อกเอายาดมแม่ไปไม่รู้ไปไว้ไหนนี่ยังไม่ส่งแม่เลย
อย่าดมก็หายเลย
ยาดมแม่ก็หาย
จะช็อก
อา
เดี๋ยวแม่ต้องถามหายาดมแม่
<chuckles> อืม
แต่แม่ก็ดีใจมากนะแม่
โอ้ดีใจจ้ะดีใจมากเลย แต่ก่อนจนจนบางครั้งก็จะไม่มีข้าวกินเนาะ
ครับ
จ้ะ
เออพอดีได้ลูกจานนี่ก็มาก็เลยอู้ขึ้นจริงๆดีใจแม่ดีใจ
จ้ะ
เห็นอาจารย์
ได้ลูก ได้ลูกจานมาก็ได้ให้เล
จ้า
เลขแม่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
จารย์ให้เลขแม่น <chuckles>
จ้า
ดีใจแล้วก็ภูมิใจเนาะครับเนาะ
ภูมิใจภูมิใจที่ลูกได้อย่างนี้
ครับ
ให้เลขให้เลขพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศถูกนะก็ดีใจนะแม่เนาะ
จ้า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนที่ได้ไปเนี่ยก็ได้ปลดหนี้ปลดสินมั่ง
ค่ะ
เออก็แม่ก็ดีใจด้วยเด้อที่ เอฟ ซี ที่ได้เลขจากอาจารย์นี่ไปแล้วก็ได้ปลดหนี้ปลดสิน
จ้ะ
ครับเห็นว่า
เออทุกๆคน
ก็ได้ปลดหนี้ปลดสินไปหลายรายเนาะ
จ้าแม่ก็ดีใจ
แม่อายุกี่ปีแล้วคะแม่
แม่อายุสี่สิบห้าโอ้ห้าสิบสี่ปี
<laughs>
แม่ว่าสี่สิบห้า
นั่นสี่ห้าห้า
ห้าสี่สี่ห้า
มาอีกแล้วเนาะ
สี่เนาะ อา
สี่ห้าอะไรเออห้าสี่นะครับ
เลขลาววันนี้บอก
แม่บอกสี่ห้านะ
ไม่รู้หรอกแม่หลุดปากพูดเนาะ อายุ สี่สิบห้า
เออ
สี่ห้าห้าสี่อ่ะก็ไปกลับมากันแล้วกันนะสี่ห้าห้าสี่
เออ
เอฟ ซี
ครับ ยังไงก็อย่าลืมเอ่อเลขธูปเนาะ
จ้าเลขถูก
ของอาจารย์
แม่เป็นคนที่ไม่เล่นเลข
จ้าแม่ไม่เล่น
แม่ไม่เคยซื้อเนาะ
จ้าแม่ไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าแม่เป็นคนที่อธิษฐานขอเลข
ตื่นเช้ามาลูกบอกเลยแม่จะออกแน่นอนศูนย์หกศูนย์เก้าแม่ว่าเออออกก็ออกไปเถอะแม่จะสาธุ
อืม แต่แม่ก็ไม่ซื้อ
อืมแม่ไม่ซื้อ
อืม
ให้แม่ว่าต้นไทรมันเป็นยังไงแม่ต้นไทรที่ที่
ต้นไทรอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆต้นโพ
อ๋อ
แต่แม่เอามาเผาขยะเลยตาย
ตายคือ
<laughs> แม่เอาขยะมาเผานี่ข้างๆอย่างนู้นนั่น
เอาแล้วอันนี้เป็นต้น
จริงๆมันเกิดคู่กันเลยนะต้นไทรต้นโพ
ต้นมะม่วงนะอยู่ตรงกลางเหรอ
ต้นมะม่วงอยู่กลาง
อืม
เออ
ก็เลยออกมาพร้อมกันเลย
ออกมาไม่ต้นมะม่วงนี่เขาเกิดก่อน
อ๋อ
เออเกิดก่อนหลายอู้ไม่รู้จะกี่ปีแล้วนี่
ฮะ มะม่วงกล้วย
มะม่วงกล้วยเออ
มะม่วงกล้วยอ๋อ
สบายจริง
จากสบายเจก
หากินง่ายต้องกล้วยกล้วย
อืม
เออ
มะม่วงกล้วยอ๋อ
ทีนี้ต้นไทรน่ะเกิดตอนแรกเกิดอยู่ต้นตรงนั้นนี่แม่ถอนทิ้งแม่ตัดทิ้ง
ทีหลัง อืม
อ๋อ
ทีนี้แม่ตัดทิ้งไม่ไม่นานเพิ่นมาเกิดอยู่ตรงนี้อีก
อืม
เกิดนี่ต้นโพข้างๆต้นโพเกิดทางนี้ต้นไทรเกิดทางนู้นเลยแม่เอาขยะไปเผาเพิ่นก็เลยตายต้นไทร
บัดนี้เหลือแต่ต้นโพธิ์กับต้นมะม่วง
เหลือแต่ต้นโพกับต้นมะม่วง
ต้นโพธิ์ขึ้นโอบกอดเลยบัดนี้
จ้ะ
ที่ตั้งศาลข้างหลังแม่นั่นก็คืออาจารย์แกถูกเลขเยอะ
จ้าถูกเรียกเยอะ
เป็นล้านเลยก็เลยต้องตั้งศาลให้
จ้าก็เลยคนบอกว่าพระท่านหนึ่งท่านมาบิณฑบาตท่านว่า ให้ถ้าอันนี้ถ้าถูกเลขให้ยกศาลพระภูมิให้ท่าน แล้วก็จะดีดีตลอดไป
อืม
ท่านว่างี้
จ้ะ
ก็เลยทำตามที่ท่านบอกเห็นไหมถึงได้ศาลได้ก็เลยได้เออดีๆเหมือนเหมือนท่านพูด
อืม อืมพระที่ไหนแม่
ก็เจริญมาเรื่อยๆแม่นะ
จ้าไปเจริญพระบอก
จ้ะ
พระอยู่บ้านโพสีธาตุอยู่ตอนนี้นั่นน่ะท่านก็บอกเลขคนแม่นเหมือนกันเด้อพระองค์นั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่แน่แน่โฆษณาขายพระอีกแล้ว
ก็ไม่เป็นไรแม่ท่านบอกเลขแม่นมา
<laughs> อืม
งวดนี้
อาจารย์
งวดนี้ท่านก็ได้
ท่านซื้อเลขได้ได้อยู่
บอกบอกเอฟ ซี เหมือนกันเลยแต่ว่า
อือฮึ
อืมก็เนี่ย
ฟันแม่นไหมแม่งวดที่แล้วที่ก่อนหวยออกมีฟันแม่นไหม
แม่ไม่ฝันแล้ว มีแต่ลูกแหละฝัน
อืม
กับพ่อฝัน
มี มีเลขในใจไหมครับ
เลข
ครับ
ไม่มีได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ก็ สี่ห้า ไง
เออ
แม่บอกแล้วว่าครับสี่ห้าอายุสี่สิบห้าปีนะครับแม่เนี่ยเดี๋ยวต้องกลับด้วยนะกลับไปห้าสิบปีนะครับสี่สิบห้าห้าสิบสี่นะครับอ่าลืมเจ็ดปีนะครับ
สี่ห้าห้าสี่ <chuckles> อา
นะครับมีคุณแม่ท่านนะ
จ้า ตอนอาจารย์ ตอนตอนจะท้องอาจารย์นี่แหละเนาะที่ว่าต้นโพนี่ดอกนะนะ
อ๋อ
อืม
เออพร้อมเลยแหละ
ตอนท้องเลยบ่แม่ ตอนท้องอ๋อ
เออ
ปี
ตอนแรกแม่ยายยายทวดแกบอกว่าให้เอาทิ้งแหละทีนี้
เอาอาจารย์ทิ้งนะ
ถอนทิ้งแล้ว แต่ว่าเพิ่นมาเกิดอีก
อ๋อ นึกว่าเอาอาจารย์ทิ้ง <laughs>
เอาต้นโพธิ์
ถอนทิ้งแล้ว
ต้นโพ แต่ว่าเพิ่นก็เกิดอีก
ถอนทิ้งแล้วแต่มาเกิดอีก
เออ เออก็เลยปล่อยไปอย่างนี้หลวงพี่มันบอกว่าไม่
ต้นโพเงินล้านนะครับ
โตจนรวย แม่ว่า
ต้นโพเงินล้านนะแม่นี่
เออต้นโพเงินล้านเงินแสนเงินล้านเงินหมื่น
ตอนนี้เริ่มมาเลย
เป็นสิบล้าน